ฟังแล้วดิ
ไซน์ Podcast
สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ
ผมดิวครับ
แล้วก็ผมเอกนะครับ
ครับ วันนี้เราอยู่กันเช่นเคยนะครับ แก๊งสามช่า ต้องเล่าก่อนว่าหัวข้อในวันนี้อาจจะไกลตัวพวกเราหน่อย topic ในวันนี้กูไปเห็นในอินเทอร์เน็ตอีกเหมือนเดิม เป็น topic ที่เกี่ยวกับการสัมภาษณ์งานในตำแหน่ง Graphic Designer
อืมฮึ
เป็นการสัมภาษณ์งานครั้งแรกของน้องเขา ที่บอกว่าไกลตัวเราก็เพราะว่าสัมภาษณ์งานครั้งแรกของกูของดิวของเอกเนี่ยน่าจะนานมากๆแล้ว
อืม
วันนี้ก็จะพามาลำลึกประสบการณ์ตรงนั้นเป็นยังไง เพื่อมาแชร์ให้เป็นสาระความรู้ให้กับน้องๆที่กำลังอยากจะทำงานในสายงานนี้
อืม
อ่าครับผม
เริ่มต้นกูอยากให้มาแชร์กันว่าตอนสัมภาษณ์งานครั้งแรกของเราเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเริ่มจากเอกก็ได้
ครั้งแรกเหรอโอ้โหก็ขอนึกก่อนนะมันก็หลายปีละ
ต้องถามว่าตื่นเต้นป่ะครั้งแรก
ตื่นเต้นไหม มันก็ต้องมีนะมันครั้งแรกอะเราไม่เคยต้องตื่นเต้นแต่ว่า มันก็ไม่ได้ตื่นเต้นถึงขนาดทำอะไรไม่ถูกนะพยายามทำตัวให้มันชิวๆผ่อนคลายเข้าไว้คือในสายงานของกูอะเขาไม่ได้สัมภาษณ์กันกดดันเท่าไหร่อะ
ของมึงงานแรกของมึงอะทำอะไรนะเอก
ตอนนั้นสมัครเป็น animator 3D animator
แล้วของมึงอะดิว ตอนจบมาใหม่ๆ บริษัทแรกที่มึงไปมึงไปทำอะไรนะ
บริษัทกูเหรอ อ๋อกูไปสมัครในตำแหน่ง 3D Modeling อ่ะ เป็นบริษัทเกม
เออ เหมือนกัน กูก็เหมือนกัน เป็นบริษัทเกม ตำแหน่งกูเป็น graphic design แหละ เป็นพวก character กับฉาก ถ้าถามว่าตื่นเต้นไหม ครั้งแรกมันตื่นเต้นอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเราเคยทำงานกันในห้องเรียนอย่างเดียว ก็มั่นใจว่ากูว่าทุกคนแหละ น่าจะตื่นเต้นสำหรับการสัมภาษณ์งานครั้งแรก ไม่ใช่แค่อาชีพของเราแหละ ทีนี้เราจะมาพูดในเรื่องของอาชีพที่เกี่ยวกับทางด้านการออกแบบนะ ไปสัมภาษณ์งานครั้งแรกอะนอกจากความตื่นเต้นอะมึงมีความรู้สึกอื่นกันปะ
ขอรำลึกความหลังก่อนนะ
คาดหวังว่าไปสัมภาษณ์งานครั้งแรกเนี่ย จะได้งานจากที่นี่เลยไหม
อ๋อของกูอ่ะพบความคาดหวังไปเต็มที่เลยนะเดินไปแล้วก็
เหยียดมีความมั่นใจ
ไม่มันก็มีบ้างความมั่นใจแต่เราก็หวังที่จะแบบเฮ้ย อย่าง สัมภาษณ์แล้วก็อยากได้ไงอยากเป็น ที่พิจารณาของพี่ๆในบริษัท เออ เราก็โอเคก็เตรียมพร้อมไปเต็มที่ทำเต็มที่แล้วก็พอถึงบริษัทที่ไปสัมภาษณ์ก็ตื่นเต้นนะแต่พอเข้าไปสัมภาษณ์จริงๆอ่ะ ก็รู้สึกผ่อนคลายเพราะว่าพี่เขาเป็นชิลๆด้วยแหละการสัมภาษณ์อ่ะไม่ได้แบบจริงจังอะไรมาก เออเป็นกันเองมากกว่ามันเลยทำให้เราแบบรู้สึกว่า เออมันผ่อนคลายแล้วก็เริ่มที่จะแบบมีสติมากขึ้นในการพูดการจา
มีเขามานวดให้ด้วยไหมนวดไหล่นวดอะไรเงี้ยรู้สึกผ่อนคลายเหรอ
โอ้ อันนั้น
ไม่น่าจะใช่นะกูว่า
อันนั้นคนละอย่างนะน่าจะคนละที่แล้วนะเนี่ยเอก
ผิดที่ป่ะเอก อย่างที่เอกกับดิวบอกว่าด้วยสายงานของอาชีพเราอ่ะคนที่ทำงานเกี่ยวกับการออกแบบก็จะมีความชิลนิดนึงนะ ด้วยความที่เราไปสัมภาษณ์องค์กรเล็กด้วยนะไม่ใช่องค์กรใหญ่
ไม่ได้ไปเจอคำถามแบบคำถามโหดๆยากๆคำถามลับสมองอะไรขนาดนั้นนะเราก็ไม่ได้เจอกันมั้งแล้วทุกคน เวลาไปสัมภาษณ์งานนี่ก็ โดนคำถามอะไรกันมาบ้าง
กูว่าเนื่องจากที่เราจบใหม่อ่ะเขาก็ไม่รู้จะถามอะไรเราถูกปะผลงานเราก็จะมีแค่ตอนที่เราเรียน
อืม
ถ้าเป็นชิ้นที่มันดูเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยก็เป็นโปรเจกต์จบ ส่วนใหญ่คำถามก็จะมีทั่วๆไปว่าจบจากที่ไหนจบคณะอะไรอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นถามเรื่องของความชอบการใช้ชีวิตหรือสถานที่ที่เราอยู่ เพราะที่เขาถามอะกูคิดว่าเดินทางมาสะดวกไหม
เออเออเออนี่
ตรงนี้ก็มีผลแหละกูว่ากับการที่เขาสัมภาษณ์เรา แต่ว่ามันไม่ได้มีผลขนาดนั้นต้องบอกไว้อย่างนี้ ส่วนคำถามที่เป็นคีย์ของการถามเด็กจบใหม่เลยนะกูคิดว่าเขาจะถามว่าเราชอบวิชาไหนเราก็ให้อธิบายวิธีการคิดงานอันนี้ในสายงานของ Graphic Designer นะให้อธิบายวิธีการคิดงานที่เราใช้ที่เราผ่านมาที่เราทำมาใน portfolio อะประมาณเนี้ย
ก็รวมๆแล้วก็เป็นคำถามเหมือนแบบว่าเฮ้ยเขาอยากรู้จักเรา
อืม ทัศนคติอะสำคัญกูว่าสำหรับเด็กอะนะด้วยความที่
เออเออเออ
เราก็มองว่าเด็กมี energy มีไอเดียมีอะไรใหม่ๆที่เราอยากรู้ว่าเขาจะสื่อออกมาให้กับผู้สัมภาษณ์ยังไงแต่ว่าไม่ใช่ว่าตอบไปตอบมากลายเป็นโม้อะ ซึ่งมันดูออกไง
เออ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 
บอกได้เลยว่าดูออกมันแบบจะโชว์ power เจ๋งมากอะไรเงี้ยคนที่ทำงานมาก่อนมีประสบการณ์ director เขาดูออกอยู่แล้วอะ
เออเออ
ซึ่งมึงก็แค่เด็กใหม่ในโลกของการทำงานอ่ะกูคิดว่าอย่างนั้น
อืม ถ้าตอบคำถามก็ตอบเท่าที่เขาอยากรู้แล้วกันนะตอบในคำถามเขาแค่นั้น
ถ้าเขาอยากรู้อะไรอ่ะตอบให้มันตรงคำถามก่อน แล้วจะแสดงความเห็นอะไรเพิ่มเติมอ่ะ ไม่ต้องยาวนะ
อืม
เอาให้เหมาะสมให้มันเป็นตัวมึงที่สุดดีกว่า
กลายเป็นว่าให้เป็นตัวเราเนี่ยเราเป็นคนขี้โม้อะยาวเลยเนี่ย <laughs> เอาให้เหมาะสมแล้วกันเออแล้วดิว
กูเหรอ
โดนคำถามอะไรกันมาบ้างตอนนั้น
จริงๆก็จำไม่ค่อยได้นะแต่เอาเป็นว่าแบบความรู้สึกแล้วกันที่แบบยังนึกได้
อืม
ก็คือส่วนใหญ่นะที่เข้าไปก็คือหนึ่งก็คือเขาน่าจะให้เราแนะนำตัวแหละแนะนำตัวว่าเรียนอะไรมาจบจากที่ไหนก็เหมือนที่แบงค์พูดนั่นแหละ แล้วก็เขาก็จะดูทัศนคติเป็นหลักแต่สิ่งหนึ่งที่กูได้จากการที่ไปสัมภาษณ์ครั้งแรกเลยนะก็คือก่อนที่เข้าไปเขาก็จะพูดถึงเกี่ยวกับว่าบริษัทเขาทำอะไรบ้างแล้วก็เขาจะดูทัศนคติว่าเราอ่ะคิดยังไง กับเขากับบริษัทของเขาคิดว่าโอเคไหมที่เราจะทำ
อันนี้กูขอแทรกดิวหน่อยด้วยความที่ industry บางอย่างมันเหมาะกับคนบางคนมากกว่าอย่างเช่นอย่างพวกเราอะเป็นผู้ชายแบบผู้ชายมากๆเลยอะที่ไล่เตะตูดดึงกางเกงกันอะไรอย่างเงี้ยเออเรา
อย่าไปพูดให้คนอื่นเขาฟังอยู่
ผ่านวัฒนธรรมแบบนั้นด้วยกันมา
อ่าฮะ
แล้วเราไปสมัครงานที่เป็น industry ที่เป็น beauty อย่างเงี้ยเป็นเครื่องสำอางอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้มีแบบ sense หรือมี insight ในการทำงานขนาดนั้นเออไอตรงเนี้ยมันก็ประกอบการพิจารณาด้วย
จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีคำถามอะไรเยอะแยะมากนะส่วนใหญ่ก็คือเขาก็จะดูเราจากงานที่เราส่งไปนั่นแหละก็คืองานในที่เราทำส่งอาจารย์งานโปรเจกต์ต่างๆแล้วก็งาน thesis ที่เราแบบ งานใหญ่ๆอ่ะที่เราส่งไปเขาก็ดูถ้าเกิดเขาเห็น taste หรือเห็น sense ของเราว่าเฮ้ย เด็กคนนี้แม่งได้ว่ะเขาก็จะถามเราต่อเองแหละว่า น้องสนใจไหมอยากจะทำไหมเขาก็ จะดูเขาเรียกว่าทัศนคติเราด้วยแหละที่มีต่อบริษัทของเขา
อืม
ที่มีต่องานว่าเรามี ทัศนคติต่องานยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรื่องที่สำคัญก็คือเขาก็คงจะมอง มั่นใจในตัวเองขนาดไหนพร้อมที่จะเรียนรู้ไหมไอ้ตรงนี้แหละ
อืม
กูว่านะเป็นบัตรฮุกอะในการที่เจ้าของบริษัทหลายๆคนจะเลือกหรือไม่เลือกอะทัศนคติเป็นสิ่งสำคัญบางบริษัทก็ไม่ต้องการคนที่เก่งนะแต่ต้องการคนที่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้ได้เรื่อยๆ
อืม ก็ฟังทั้งสองคนแล้วก็หลักๆเลยเขามองกันเรื่องทัศนคตินะ attitude ในการทำงานว่าเออ มีมุมมองในการทำงานยังไงแก้ปัญหาได้หรือเปล่าหรือว่า อะไรประมาณเนี้ยเนาะ
ใช่เพราะว่าเด็กจบใหม่เรา วัดจากผลงานได้ยาก เพราะว่าน้องก็ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำงานไง เรื่องผลงานในตอนเรียนมันก็อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาในเรื่องของประสบการณ์อะไรเงี้ยมันก็ มันไม่สามารถบ่งบอกอะไรได้เยอะมาก
เออแต่เรื่องของไอ้ดิวเนี้ยมันจะคล้ายๆของกูนะ เรื่องของแบบออฟฟิศเขาจะถามเราประมาณว่าเออรู้จักบริษัทนี้ไหมเขาทำอะไรกันอะไรเงี้ย เขาก็จะดูด้วยว่าเราไปสมัครทำงานที่ของเขาอะเราทำการบ้านไปบ้างหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อย่างน้อยเราควรทำการบ้านไปนะ เพราะว่าเวลาที่ถามอะไรมันจะได้จูนกันได้ในบางคำถาม
อืมอืม
เออใช่
ว่าบริษัทเขาทำอะไร
อืม
ถ้าเราเข้าไปเราพัฒนาตรงไหนได้บ้างขอบเขตของการทำงาน ที่เราสามารถ develop ให้กับเขามันมีตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นไอเดียที่เอออันเนี้ยก็อาจจะเป็นหมัดฮุกที่ดิวบอกก็ได้
อืม
เพราะว่าเด็กจบใหม่หลายๆคนมันเหมือนกันไงมันถามคำตอบคำมันอธิบายอะไรได้ไม่เยอะ งานสเกล ก็คล้ายๆกัน ความสามารถไม่ต่างกันมากแต่ว่าเออถ้าทำการบ้านมามันก็เออมันได้คะแนนพิเศษนะกูว่า
<laughs>
พวกมึงมีอะไรจะแนะนำน้องๆที่กำลังจะเริ่มสมัครงานไปแล้วรอสัมภาษณ์ในเรื่องของการเตรียมตัวการแต่งตัวเรซูเม่หรือว่ามีคำถามอะไรที่มีแนวทางการตอบยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่นึกออกตอนนี้นะก็เตรียมตัวคือศึกษาบริษัทที่เราจะไปทำงานอะว่าเขาทำงานอะไรกันมีผลงานอะไรมาก่อน เผื่อเขามาถามอะไรเราอย่างเงี้ยเราจะได้ตอบได้เนาะ เรื่องการแต่งตัวก็คือก็แต่งแบบว่าให้มันตามมารยาทสังคมทั่วไปอ่ะเออไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากเหมือนเราไป บ้านคนอื่นอย่างเงี้ยเออเราก็แต่งตัวให้มันดีๆหน่อยแต่ไม่ต้องไปเวอร์วังอะไรมากประมาณนี้
แนวคิดมันคือ เราเจอคนคนนี้ครั้งแรกอะในองค์กรของเราอะ
นะ เออ
มันก็ควร มีมารยาททางสังคมนิดนึงไม่ใช่ว่ามึงจะมาผ้ามัดย้อมมาวันแรกพร้อมกับกางเกงยีนที่ขาดแบบข้างนึงหรืออะไรเงี้ย มันก็มีกฎระเบียบสังคมของมันอะมึงอาจจะใส่ได้มึงอาจจะเห็นคนอื่นใส่แต่ว่า ในวันแรกไม่ควรทำแบบนั้นกับคนที่ไม่เคยเจอกันหรือไม่ได้รู้จักกันอะไรเงี้ย ยิ่งถ้าเป็นองค์กรใหญ่ๆเขาก็จะสติ๊กหน่อยอะไรเงี้ยก็ดูความเหมาะสม แต่ถ้าใส่สูทผูกไทอะไรเงี้ยก็อาจจะเกินไปอะไรเงี้ย
เออเกินไป
มันอยู่ในโคดของคำว่าความเหมาะสมแหละ
แต่ก็อย่างที่บอกอ่ะเออถ้าเราทำการบ้านไปก่อนอ่ะบางออฟฟิศเขาอาจจะแบบเปิดกว้างทางความคิดเปิดกว้างในรสนิยมเออถ้าเขาเปิดกว้างจริงๆนะเราอาจจะแต่งตัวในแบบที่เป็นตัวของเราเอง
ถ้าโชคดีใช้คำว่าถ้าโชคดี
ระดับหนึ่งเออถ้าโชคดีใช่แต่ก็มันก็ต้อง base อยู่บนการที่เราต้องทำการบ้านมาก่อนนั่นแหละอืม
ถ้าครั้งแรกมารองเท้าแตะอย่าว่าแต่เราเลยแบบ
เกินไปอันนั้นนะ
คุณคิดยังไงเวลาที่มีคนอย่างเงี้ยมาคุยกับคุณในวันแรกเป็นเรื่องทางการอยู่นะเรื่องการสัมภาษณ์งาน
การใส่รองเท้าแตะไม่ใช่แฟชั่น
มันจะมีคำถามยอดฮิตคือใน5ปี10ปีนะคุณอยากทำอะไรมีเขาเรียกว่าอะไรมี
<laughs> คิดว่าตัวเองจะได้ทำอะไรได้ยืนอยู่ตรงจุดไหนอะประมาณนั้นนะ
กูว่าคำถามนี้เป็นคำถามแบบจิตวิทยาแล้วก็การมองเขาเรียกว่าอะไรการวางเป้าหมายการมองภาพซึ่งคำถามนี้กูคิดว่ามองวิธีคิดมากกว่าว่ามีวิธีคิดยังไง
อืม มองว่ามันเป็นเรื่องของการคือเขาก็อยากเห็นว่าเรามี passion ในการทำงานจริงๆหรือเปล่า เพราะถ้าเรามี passion จริงๆเราก็จะพยายามตั้งเป้าหมายในการทำงานด้วยเหมือนกัน
ไม่จำเป็นว่า เราจะต้องมี action plan ไม่ได้อยากได้ละเอียดขนาดนั้นแต่ว่ามึงมองภาพนั้นว่ายังไงมากกว่า
แล้วก็อนาคตมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆหรอกแต่ก็เขามองหา passion ในตัวเราอืม
แล้วเรซูเม่อะดิวมีคำแนะนำไหมหลอดพลังเรายังต้องใส่อยู่ปะ
กูว่าไม่จำเป็นนะเอาจริงนะตอนสมัครงานอ่ะ คือคำถามที่ ไม่เคยได้ยินเลยก็คือว่า น้องถนัดโปรแกรมอะไรบ้าง ไม่มีนะสำหรับกูอ่ะเออเฮ้ย Photoshop เก่งไหมเอ้ย Illustrator เป็นยังไงไม่มีเลยนะส่วนใหญ่เขาจะถามในเชิงแบบทัศนคติแล้วก็ดูผลงานมากกว่า แล้วก็ในเรื่องของ port อยากจะฝากไว้นิดนึงก็คือคัดแต่งานเขาเรียก masterpiece ของเราเลย แล้วคือถึงมันจะน้อยแต่เอาให้มันแบบเตะตาโดนใจก็พออ่ะ ไม่ต้องเอาใส่แบบให้แบบมันเยอะอะ จริงๆมันคือมันกลายเป็นรกไปเลยอะเอาแบบนี้เอาแบบน้อยๆแล้วดีๆที่สุดอะอย่างนั้นอะดีดีกว่า
เออแล้วก็เรื่องหนึ่งก็คืออย่างว่าเรามันอยู่ในแวดวงการดีไซน์นะ
เออ
Designer เราเออเรื่องข้อมูลตัวหนังสือเยอะๆเนี่ยไม่ต้องตัดทิ้งไปเลยเอาแค่ที่จำเป็นใส่ไอเดียรูปแบบ การนำเสนอให้มันน่าสนใจเตะตา
อืม ใช่
จะดี
เอออันนี้ขอ
เออประมาณนั้น
ก่อนจบขอเล่าเคสหนึ่งที่เคยเจอส่งเมลมาสมัครงาน
โอเค
แค่รู้สึกว่าน้องมั่นใจมากๆจนสิ่งที่สื่อออกมามันอะไรวะคือน้องเขียนมาประมาณว่าชื่อนี้ชื่อนี้เออเก่งมากเป็น top ของรุ่นเลยแล้วก็รู้สึกว่าผลงานของตัวเองเนี่ยโดดเด่นที่สุด
คือเขียน
เขียนมาแบบนี้เลย
มาอย่างนี้เลยอะเหรอ
จะพัฒนาแล้วก็แบบจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดในแวดวงของการดีไซน์อะไรเงี้ย
เย็นเอา
โอ
ซึ่ง
เอ้ย้เจ๋งว่ะ
กูยืนอ่านกัน 3-4 คนแล้วรู้สึกว่า อะไรวะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกวะ
โอ้มันไอ้นี่มันนักกวีนี่หว่าเนี่ย
เกิดอย่างเงี้ยแล้วก็อยากดูงานพองานมันก็อะไรวะอยู่ดีอ่ะเออ
โอ้ อืม
นึกออกไปมันก็ เออก็นั่นแหละความเหมาะสม
<laughs> เออเออเออ
<laughs> ความเหมาะสมความเป็นตัวเองนะอย่างที่เราคุยกัน เรื่องของกาลเทศะอะเรื่องการแต่งตัวเรซูเม่ไม่ต้องใส่มาเยอะแยะ
อืม อืม คราวนี้เรื่องความเหมาะสมขอเสริมนิดนึงความเหมาะสมบางทีบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยความเหมาะสมแต่ละคนมันไม่เหมือนกันว่า แต่คือมันมีเบสของมันนะเรื่องพวกเนี้ยฉะนั้นก็เลยอยากแนะนำว่า ถ้าไม่แน่ใจลองเอาเรซูเม่ไปให้เพื่อนดู
อาจจะไม่ใช่เพื่อนเนอะอาจจะ
เออเออ
ถ้ามีรุ่นพี่หรืออาจารย์อาจจะให้เขาดูก็ได้
ลองแชร์กัน
อ่า
อ่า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 ใช่ใช่ใช่ เรียกว่า ลองมาแชร์กันนะอืม
เป็นแนวทางนะสำหรับใครที่ฟังอยากจะสมัครงาน เกี่ยวกับด้านดีไซน์การออกแบบทั้งนี้ก็ศึกษาเรื่องขององค์กรให้ดี
อืมอืมเป็นวิธีที่ดีนะ
แต่ว่าช่วงนี้น่าสงสารเหมือนกันเพราะว่าช่วงโควิดอาจจะหางานกันยากหน่อย แต่ก็ต้องอดทนหน่อยเนอะช่วงนี้อาจจะฝึกฝนเก็บพอร์ตคอยส่งสมัครงานแต่ละที่ขอขอบคุณ สำหรับดิวแล้วก็เอกที่มาพูดถึงแนวทางการสัมภาษณ์งานให้กับน้องๆรุ่นต่อๆไปซึ่งเราห่างไกลกันมานานแล้ว ใครที่ติดตามฟังเราสามารถติดตามได้ที่ YouTube Spotify แล้วก็ Google Podcast แล้วก็ช่องทางอื่นๆ ลอง search คำว่าDIY DesignSkill นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเอกครับ ขอบคุณดิวครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม